มีเวลาหนึ่งนาทีโอเคเก็บเลย
Get some ground chuck.
อ้าวฮัลโหลสวัสดีครับทุกท่านอยู่กันในในรีวิวเกม Diner Dash นั่นเองซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นเกม เกมเกมเชฟอาหารเกมเสิร์ฟอาหารเกมมันเป็นเกมที่น่าเล่นดีนี่คือเดี๋ยวพี่จะมา พี่หาอะไรมันเล่นหน่อยใครใครชอบเล่นเกมกับเกม อืมเสิร์ฟอาหารเนี่ยมาดูดีกว่ามาเล่นดีกว่ามา ปึ๊บอ่ะสอนสอน
Now, grill it up.
โอเคแล้วก็เป็นเชฟ เราไปเป็น เสิร์ฟเป็นคนเป็นคนอ่ะโอ
Take it off the heat.
เคแล้วก็จะให้
Now, serve it to your customer.
ลูกค้าสี เฮ้ยง่ายใช่
All right, now collect their
ไหมล่ะ เก็บ เหรียญแอนเนี่ยเขาจะ
once again,
สอนให้อ่าฮะ
ground some chuck.
เบอร์เกอร์แล้วก็ใส่เบอร์ <laughs> เตาเหรอ โอเคแล้วก็ให้แล้วก็ให้ลูกค้าเอ๊ะสี
Now get them out to serve. And collect their payment.
ง่ายไปละเก็บเหรียญโอเค
Done. A simple, stunning, well-grilled burger. Delicious.
โอเค
Brilliant job.
เนี่ย ง่าย ง่ายจะตาย
Next time on Rising Star Chefs, as I help guide this up-and-coming chef to restaurant success.
โอ้ โอเค
Nicely done.
อืม
Well done. Now tap on the button
โอเค
for episode.
เผื่อว่า เกมนี้ง่ายๆแล้วก็แค่เรา แค่ทำตาม ลูกค้าอยากได้ถ้าลูกค้าอยากกินอะไรก็
Here we are in beautiful San Francisco, U S A. Our documentary series begins with a charming
เอาข้าวไปเถอะ นี่ถ้ามีแบบภาษาไทยนะ หรือ
item on the menu.
อ๋อโอเคง่ายๆโอเคง่ายมากโอเคมีเวลาหนึ่ง นาที
This customer wants the new menu item.
โอเค เนื้อ เอาเนื้อหมูมา
In a bun.
แล้วก็ใส่เบอร์เกอร์
That's it.
อ่าง่ายใช่ไหมล่ะโอเค เอาเก็บ <laughs> จะลืมอีกละ ง่ายๆครับลูกค้าโอเคแล้วก็ นานนานเหลือเกินลูกโอ้โหนานเลย เดี๋ยวลูกค้าก็เสียใจละลูก โอเค เอ้เฮ้ ง่ายใช่ไหมล่ะ
Great.
โอเคต่อไป ดูซิมี ต่อ ว้าว
Great.
The shop is where you can upgrade your restaurant. Let's upgrade your grill storage.
อัปเกรดด้วยต้องซื้ออัปเกรดเพื่อจะจะเพิ่ม
The grill and its storage are an appliance.
เตาได้อ่าโอเคปลดล็อกแล้ว
Upgrade appliances. Great job.
แล้วก็ปึ๊บนะง่ายใช่ไหม
Season two.
โอ้ด่านเยอะนะอ่ะรอเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยแหละมันสนุกดีนะเกมเนี้ยเกมนี้มันพี่คิดถึงมากเลยเนี่ยบอกเลยเกมคิดเกมพี่อยากจะเล่นมากเลยเกมเสิร์ฟอาหารตอนเด็กพี่มีคอมอ่ะพี่ก็เล่น
Great.
เกมเชฟอะเกมเสิร์ฟอาหารนี่แหละมันสนุกดี
You're brilliant, yes. Yes, grab a patty.
โอเคไปเอาเนื้อมา
Put it on the grill. Wait for it.
ย่างมาโอเคแล้วก็อ๋อเราจะเสิร์ฟรอก็ได้โอเคไปหนึ่งแค่บุคุณลูกค้า
Look. Wake up. More customers are coming.
ไปหนึ่งแค่คุณลูกค้าไปหนึ่งครับที่ได้เจอ
Nicely done.
เก็บเงินด้วยโอเคเก็บเงินไปง่ายจะตาย easy เนี่ยหาอะไรมาเล่นมันก็เบื่อหน่อยหาอะไรมาแก้เบื่อเนี่ยเออเนี่ยหาใครเครียดได้โอเคไงเย้นี่แค่ระดับง่ายเองนะเนี่ย
Bloody good.
ต่อไปอัปเกรดซื้อเลยหาซื้อซื้อตังค์เอาเงินพอโอเคพอไปต่ออันที่สี่อ่าต่อไปแต่ว่าตอนที่เห็นแล้วว่ามันคือตอนที่เห็นเปล่าตอนที่เห็นถุงอ่ะมันต้องเสียเสียด้วยนะต้องเสียค่าพลังงานอ่ะด้วยนะถึงถึงจะเล่นได้โอเคมีเวลาหนึ่งนาทียี่สิบไว้โอเคโอ้มีมาใหม่ด้วยมีเอิมแฮมเหรอ
Get some turkey.
แฮมโอเคแฮม
Put it on the bread.
โอ้เอาขนมปังเหรอโอ้ยง่ายจังเลยเฮ้ย easy อ่ะอร่อยนะอร่อยนะ
Good job.
เยี่ยมอ่ะโอเคโอ้โห easy จริงๆเอาเนื้อหมูโอเคเราเราแป๊บหนึ่งครับคุณลูกค้ารอแป๊บโอเค
You're in the zone.
รอย่างไปเลย
Absolutely
เย้
stunning.
ง่ายจริงๆเย้ easy หามันเบื่อแค่เบื่อได้นะ
Brilliant job.
ต่อไปก็โออัปเกรดอีกแล้วโอเคเพิ่มเนื้อ ยี่สิบ โอเค เดี๋ยวเล่น ให้จบสักสักถึง ถึงห้าดะที่สิบพอ มั้ง เอาแค่ระยะระยะ โอเคต่อไป อ๋อมีมาใหม่ด้วยถังขยะอะไรก็อะไรเนี่ย น้ำเหรอ ใช่ป่ะ นี่นี่ผิด
This customer wants the new menu item.
อ๋อ
Wait for the cola.
อ๋อนะจริงด้วยคือต้องใช้แก้วกับน้ำโอเค อ๋อจะมี cooldown เวลา เวลาใส่น้ำโอเค โหต้องเตรียมทุกอย่างโอเคอันนี้ครับคุณลูกค้ารอแป๊บหนึ่งครับ รอแป๊บหนึ่งครับคุณลูกค้า อย่ารีบอย่ารีบ
Nicely done.
โอเค โอ้ย easy <laughs> หาอะไรมันเล่นได้นะ
Amazing.
อ๋อหนึ่ง เท่นึง
Okay, listen up. Last customers. Sat down.
ครับผม อ๋ออ๋อครับโอเค โอเค จึ๊บจึ๊บโอเคได้แล้ว Good job
Brilliant job.
เย้ easy <laughs> หาอะไรเบื่อได้นะ
Nicely done.
อ่าฮะโอ้ต้องอัปเกรดอีกแล้วซื้อซื้อเลยซื้อเนย เลย
X P level up.
ว้าวอ่าไม่ได้สอนแล้ว โอ้รับรางวัลได้โอเค ว้าว easy จริง ง่ายเลยใช่ไหมล่ะมีทำหน้าถ้วยรางวัลทำ quest อืม save เคได้ แหมง่ายสิเลยใช่ไหมล่ะแม่ มีหลายด่านเลยอ่ะเดี๋ยวอีกเล่นสักด่านหนึ่งอ่ะอีกเล่นสักด่านหนึ่งอ่ะ อ่ะด่านที่ ด่านสุดท้ายพอนะ อ่ะเล่นต่อเล่นต่อ ไปกันเลย ไปกันเลย let's go
New menu item.
เนื้อเตา แฮมเบอร์เกอร์แล้วก็ใส่ โอเค ดูเหมือนมีมาใหม่อีกแล้ว
This customer wants to grab some beef.
ครับ เนื้
Start grilling.
อย่างรับไปหนึ่งอ่าเขาจะสอนก่อนโอเค
Grab it.
ใส่เนื้อ
Start adding.
แป้ง แล้วก็ใส่ เครื่องปรุงทุกอย่าง
Grab it. Serve.
ใส่หมดว่าเขือ ก็ใส่โอเคง่ายจะตายโอเคในย่างก่อนเผื่อไว้ก่อน
Good job.
ว้าวง่ายจริงๆด้วย น้ำ
Brilliant.
โอ้โหง่ายจริง ออกมาไงหนึ่ง โอเค โอเค ครับเพิ่ม โอ้ยงานนั้นเนี่ยนาน เอ้ยเดี๋ยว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 
Get the next one right.
โอ้ยไม่ไม่อืมเสียเงินนิดหนึ่งไม่เป็นไร งงงงงงละพี่เริ่มงงละนี่แค่แค่แค่ตัวอย่างกูตายแต่ตายตายไม่ได้ไม่ได้ เร็ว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 โอ้โหเสียเวลาไปนิดนึงแหละ เราไปหนึ่งแคบคุณลูกค้าสุดสวยปิ๊งปิ๊ง นี่นะแค่มันแค่ระดับง่าย
Thirty seconds left.
เย้ <laughs> จบแล้ว โอเค โอ้
Great.
ได้ครับ โอเค เดี๋ยวจะกลับไปโอเค นะครับ
Time to buy some pretty pennies worth, that.
โอเค ฮ่าโอเคพอพออ่ะโอเคพอนะครับเอาล่ะเราคงเพียงจบเพียงที่คนนี้เท่านี้ก็กับกับเกม Diner Dash ก็ถ้าคุณชอบเพียงคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับเกมเสิร์ฟอาหารกับ เกมพวกนี้ก็ถ้าคุณชอบเพียงคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกัน บ๊ายบายครับบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย